ร้าน Wizard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยนะครับผมอย่างเซฟสี่ช่องในราคาเพียง หกสิบแปด บาท และเซฟหกช่องในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมไปตามเยอะๆนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year กันทุกคนด้วยนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมผมก็ได้เวลา
ซึ่งผม
comeback กลับมาแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ว่าจะมาฟาร์มชิวๆกับตากัสใน
อุ้ย อ้าว เฮีย
map คลังแสงทะเลทรายนะครับผมแต่พอไปไปมาๆเนี่ยโดน
กลัวไหมซ็อกเกอร์
Knight ตบยับยับเลยเราก็เลยว่าจะเปลี่ยนเซตไปเล่นเซต Knight เลยดีกว่าไปแต่ว่าก็จะกดไป
นั่นไง
สองสี่นี่แหละครับทุกคนแต่ว่าจะเล่นเซต
อุ้ย
Knight ไปเลยนะครับผมนะเพราะว่าดูจากสภาพการเล่นหนูแล้วเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับทุกคนนะยังไงก็ต้องโดน
เปิดเลย
Knight ตบแน่ๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับการเล่น
อุ้ยโอ้โหผมนี่แหละความกำ ถ้าจะโดน
Knight นะครับผม
เฮ้ยมีคำอะไรอ่ะพี่น็อต นี่ไปใต้ดินไหมหรือว่ายังไง ไม่พังวะ อ๋อถ้าเราจะไปล่าสมบัติเราต้อง อันนี้พี่น็อต เราต้องฟาร์มเซฟ หาเอาเนี่ย แต่เราไปเปิดข้างบนแล้วก็ไปประตูน้ำ เรือ มีทุก map เลย เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเลยตรง mark ตรง mark
Watch this location.
หรือบอทวะหรือมันคือบอท โอเคโอเค นี่ไงอีกตัวหนึ่ง พี่ข้างล่างเสียงเหยียบหญ้า
Enemy here!
ในทางลงอยู่ตรงนี้อ๋อบอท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  บอทหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้ก็มีอีกศพ
Enemy here!
สวย อุ้ยเฮ้ยผมล้มว่ะได้ปะโอ้โหแม่งยิงไม่เข้าเลยว่ะ สวย มันยังล้มอยู่วะมีเพื่อนแน่เลย ผมก็อายมันก็อายคนล้มอ่ะ ขวาขวาขวา
Enemy here!
ลงมาละ ล่างโดนชุบนี่หว่า เฮ้ย อันนี้ปะวะ เห็นว่าเราจะมาชุบกันเนี่ยมันมาเลย ลงถนนมั้ง อยู่ตรงนี้ยังอยู่
Enemy here.
สวย <laughs> อินมาแล้วเนี่ย ตาย มีอีกไอ้เหี้ย มีตัวอยู่สวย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  โอเคโอเค นี่ไงมันเจ็บอยู่มันโดนบอด ตายเอาระเบิด อ๋อระเบิดระเบิด เอามันยิงตัวสะ บอดนะ
Watch this location.
ใช่บอด ผมเห็นเดินก็โง่เลยนะ เอ้า เฮีย อ๋อมันคือตัวโดนชุบเหรอ หนอ นี่เหี้ย
เกมนี้เนี่ยถือว่าเดือดเอาเรื่องเลยนะครับทุกคนนะนี่ขนาดเราเป็นตี้แบบว่ามาเจมนะทุกคนนะเป็นตี้หลังยังบวกกันนานขนาดนี้โอ้โหแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยวิ่งมาเจอก็คือในคาหัวกันแบบว่าสี่ห้าหัวนะทุกคนนะแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้เก็บนะทุกคนเพราะเราก็ต้องเล่นก่อนนะทุกคนพอชนะไฟมานี่ก็คือแบบวิ่งเก็บไนท์ฟรีกันยับนะทุกคนนะหลังจากที่ผมได้ลองเล่นเนี่ยผมว่าผมเจอแนวทางแล้วนะใครที่อยากเล่นแล้วรัวเนี่ยแนะนำให้เอาปืนลูดขามานะทุกคนนะแล้วก็มาเป็นหนูที่มาอาศัยอยู่ในบ้าน
ที่จัดแต่ผมอยู่ในข้างในให้เราได้ฟังปืน มีปืนยิง โอเคไปเลย เรื่องของจริง ไม่น่า มันจะ ใช่ใช่ใช่ แต่ล้มนานนี้ปรับมาตั้ง
ที่ไหนสักหลังหนึ่งที่มันสามารถเห็นคลื่นนะทุกคน
เวอร์ชันที่แล้วนะแพทที่แล้ว
แล้วค่อยออกไปเล่นตอนท้ายเกมนะทุกคนหรือว่าช่วงท้ายของไฟนะทุกคนนะที่แบบว่าเขาเนี่ยชุบกันมาหมดแล้วเออจนแบบเขาไม่มีโอกาสได้ชุบแล้วแล้วเราค่อยมา
ใช่ ไม่ชัวร์ว่ะมันมันเล่นใกล้ใกล้อ่ะ
เล่นกับเขาตอนนั้นนะทุกคนนะเราก็จะได้ไปหมดเลยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเป็นไนท์ยุทธนะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าอิ่มอิ่มทุกคน
อืม ใช่ เพราะดีมามันมีดีแค่ระยะมันไกลกว่าพวก เอ็ม เค ไงเออ เอ็ม เค โฟ มันก็เลยไปเล่นแบบหิมะ ประมาณสามว่ะ มีอะไรวะ กับ ปาดคอเหรอ โอเค โอ้ยเฮ้ย <laughs> กลายเป็นแปดแล้วที่น้องอุ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย สองแสนพี่โดน นี่ก็ว่าอย่าไปค้นดันแปลกๆมันกดโชว์ไม่ได้อ่ะเพราะมันคืออันนี้ พอไม่พอไม่ วันนี้ใครวะ ยิงคนยิงคนยิงคน ตาย
Watch this location.
มึงย่องเข้ามา โอ้ยเอ้ยบอดยิง ยิงเจ็บชิบหาย ไม่ปะเนี่ย บอดทำดีว่ะ
Got some preem goods here.
อะไรอะ เจ เอ็น ว่ะ เอานี่เหรอศพ ศพศพอ๋อ อืมเราต้องวิ่งเข้าใกล้ก่อน หน้าผมมีตัว ข้างในวะ ล้มหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง สวยสโคปเดียวอุ้ยผมไม่เลื่อนไปรถอ๋อมันยิงโดน ยิงโดนเกาะยิงไม่เข้าอ่ะดิ แล้วกระสุนกากดิดาว สวย เปิดดูอ่ะ เรื่องนี้ตายตอนเก็บของแน่เลย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อนดีกว่าเผื่อมัน ไปมีไนท์ ไม่ผมไม่ได้ไปเปิดกล่อง ไหนปะ ไม่นานนะ ไม่เหลือ เดี๋ยวไปนั่งแอบแบบเซฟไนท์ไปแล้วไง เฮ้ยสวย เฮ้ยเอ้า ตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยกูแตก ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับผมพี่น็อตเนี่ยโดนนอนเนียนเป็นศพแล้วก็ลูดนะครับผมนะแล้วก็เรียบร้อยเลยหายไปเลยซึ่งไอตัวที่นอนเนียนก็คือตัวที่มาดึงไนท์ที่ผมยิงไปนะทุกคนนะโอ้โหพลาดเลยขนาดผมปล่อยไว้แค่นิดเดียวนะออกไปช่วยพี่น็อตแป๊บเดียววิ่งกลับมาเอาศพหายไปแล้ว
เฮ้ย เหี้ยขึ้นในศพเต็มเลย เฮ้ยหรือว่าที่ผมยิงไม่เป็นไนท์แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันดึงไปวะ
ไนท์หายไปเลย
ไอ้เหี้ยมาจริงพี่ท็อตเหี้ยย่องมา <laughs> หนู เออมันก็ย่องมาเลย อืม แต่ละอย่างที่เจอ อะไรครับเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งล้มพี่ดอดเนี่ยมันมานอนเป็นศพเหมือนกันเลย สวย ยิงใส่ไหนอยู่ นอนเป็นศพ ในตอนที่ผมยิงเป็นรถเป็นรถถัง เป็นหมวกไอ้นี่แต่ว่าเกาะห้าไข่มุก ล้านสี่ว่ะเดี๋ยวไปดูดิ ในหรือเปล่าเฮ้ย นั่นไงไหนจริงด้วยเฮ้ย เออ เซตนั้นเลย เซตตัวที่มันปลอมเป็นศพอะ จริงเหรอตรงเนี้ย เป็นเทดีนะครับ นี่เอ้า กำลังย้อนไปหา นี่ปะ นี่นายอยู่นี่นายอยู่นี่ หน้าผม โอ้โหเหี้ยกูร่วงเอ้ยนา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 ย แม่งยิงบอดเมื่อกี้แล้วมันได้ยินเสียงขวาล่างขวาล่างขวาล่าง ไอ้ต้องเปิดแผนที่ไม่ได้ เอาหน่อยไปบังให้ก็ได้ปะมันยิงผมจากตรงนั้น ไปเข้าข้างในดีกว่าวะ มันปาระเบิดมาก็เรียบร้อย เอ้าไอ้เฮียยิงซ้ำได้ไปที่ข้างบน อือหือเล็งต่ำไป แล้วกัน ย้อนไปผ่าน เออแล้วก็กล่องทดลองมันมีเก็บว่าจะเป็นได้ฮาวอนดรอปอะ เออพีจี ใต้ดินมีปะเนี่ยอุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ ไหนจริงไหนจริง เฮ้ยข้างนอกพี่น็อต ข้างนอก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 ตรงถนนตรงถนนวิ่งมาแล้ว ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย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 ไหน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  ตรงทดลอง ผมมีแม็กนะ สวย อุ้ยมีมีอีกตรงผมว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวว่ามันพืชลมปะ ไม่มีเฮ้ยล้มจริงด้วย โอ้ยไม่อยู่เหยียบฝั่งนี้
Watch this location.
เอาไง เฮ้ยเจอเจอเจอ อวกาศไอ้เหี้ยตาย นอกประตูหรือเปล่า ไม่ผมไม่เห็นขึ้นวะ อ๋อนู่นเหรอ โคตรดี ขึ้นตรงนี้ ข้างบนหัวไงนี่ตัวนึง ครับ ระวังขวามือ นี่แหละซ้ายนี่แหละ สวย เฮ้ย อยู่ข้างใน ได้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  ไม่ชุบเพื่อนหรือเปล่าวะเนี่ย ออกไปแล้วมั้ง ชุบหรือเปล่า โหชนกันว่ะ <laughs> โอ้เห็นยาวเลยปะเนี่ย ขวามีอีกว่ะขวาทางขึ้นเลยนะอ๋อบอ เราสลับตัวไง <laughs> เปลี่ยนตัวแบบเร่งด่วน อืม เกมไม่แต่ยังไม่เจอเลย อันนี้โดนชุบว่ะ
Look over there. Hey, you hear me?
เออนี่ไงเดี๋ยวคนดู กี่ช่องโอ้โหหมดจุดไม่มีสแกนสวยเลย ไม่มีเลยฝั่งเรา ศพคนเกลื่อนเลยอะ เออข้างในก็มี อุ้ยไหนมันตีกันตรงนี้นี่ ผมว่าตีไหนวะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ศพเต็มเลย ศพเกลื่อนจัด ถ้าดูเรายิง เอ็ม เค แบบลั่นขนาดนี้มันไม่ ไม่มาล่าต่อเลย
There. Hey, you hear me?
อุ้ยเออมันกดแล้วมันกดโชว์แล้วพี่จะบอกว่าไปเช็คแล้ว อืม เออตรงนั้นน่ะที่ผมทักว่าเดี๋ยวมันอยู่ที่เดิมหรือเปล่าวะ น่าจะอู้มันวิ่งกลับไปนู่น อุ้ย ตาย เฮ้ย ไปหาทางอ๋อมันกดแล้วมันก็ไปหลบข้างในแล้วก็ออกมา <laughs> ขอแล้วกันนะครับ อืมกดไว้ให้พอดีเลย เฮ้ยได้เลยปะเนี่ย อ่าเรียบร้อยมาแล้ว ได้เจอกัน
เกมนี้เนี่ยก็หมดแบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะที่เหลือก็แค่เก็บของออกนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไปเปิดเซฟหาของแดงการันตีก่อนนะทุกคนนะเผื่อคนมันยังไม่เปิดหรือว่าเปิดยังไม่หมดนะทุกคนก็ตอนนี้พี่นัทก็ไปเล็มมาทุกคนนะส่วนผมก็วิ่งหาเก็บศพแล้วก็ออกทุกคนชิวๆสบายครับ
เอ็ม พี เอ็กซ์ ว่ะตัวนี้ ฟัดกันโอ้โห
ก็ขอขอบคุณคนดูที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมนะสำหรับการฟาร์มด้วยไนท์ใน map คลังแสงทะเลทรายของผมก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ